วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสายซิ่งห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะสวยด้วยนะคะ แล้วก็ผ่อนถูกมากๆนะคะ ใช้งบผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถกระบะยอดฮิต All New D-Max นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ทีเด็ดเลยนะคะ กับกระบะคันด้านหลังนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น All New D-Max สองจุดห้า นะคะ เกียร์ธรรมดามาสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้รุ่นนี้ถือได้ว่ายอดฮิตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถอีซูซุเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ชื่นชอบในรูปโฉมและฟังก์ชันของคันนี้นะคะ ที่สำคัญคันนี้แต่งให้เรียบร้อยพร้อมซิ่งค่ะ จะสวยจะดีแค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น All New D-Max นะคะ มาสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับไฟหน้าซ้ายขวาคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟไฮโดรเจน reflector นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ที่เราตกแต่งให้เป็นสีแดงค่ะ มาดูกันที่ตัวล้อต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยนะคะ แม็กเป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด นะคะ ล้อกับยางนะคะ แถมให้ฟรีๆไปเลยค่ะ ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะอ่าแล้วก็ไฟเลี้ยวคันนี้นะคะ อยู่ข้างตัวรถซ้ายขวาเลยค่ะ มือเปิดคันนี้เป็นโครเมียมค่ะ ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างเป็นกระบะที่กว้างขวางขนของได้เยอะนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะ แล้วก็ไฟท้ายซ้ายขวานะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ มือเปิดท้ายยังเป็นสีดำอยู่นะรุ่นนี้ ไปดูภายในกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระบะสเปคแคปนะคะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนะคะนะตัวแคปค่อนข้างกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ภายในนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะก็เดิมนะคะ ทั้งเบาะแคปแล้วก็เบาะหน้านะคะอ่าคันนี้เครื่องเล่นก็เดิมนะคะ เครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานเลยค่ะ ตัวแอร์นะคะ สามารถปรับได้แบบแมนนวลนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะแล้วก็คันนี้กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับได้แบบไฟฟ้าค่ะหากท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้สนนราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถูกแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ ของแต่งที่อยู่ในรถนะ เราแต่งให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้ามีเครดิตดีนะคะ สามารถจัดได้เต็มค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็คันนี้ผ่อนเริ่มเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาไปเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักหรือโทรเข้ามาสอบถามเราได้ที่ช่องทางติดต่อของเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย